สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหา มา พบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้เรามาเจอกัน ในช่วงของ วันหยุด เป็นวันหยุดของหลายๆท่านนะครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์ หน่วยงานราชการก็ มีโอกาสได้พักผ่อน ตามสมควรนะครับ <laughs> ส่วนท่านใดที่ไปทำงานเปิดร้านค้าค้าขาย ก็ขอให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขสมบูรณ์พูนสุขนะครับ ท่านใดที่เดินทางไป ประกอบสัมมาชีพ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนก็ขอให้เดินทางด้วยความแคล้วคลาดรอดปลอดภัย ขอให้พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีของเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี จงช่วยปัดเป่าคุ้มครองให้เพื่อนๆทุกท่าน หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอา พระ สมเด็จวัดระฆังนะครับเป็นพระในยุคกลาง นะครับเรียกว่าพระยุคกลาง ยุคกลางนี่แบ่งเป็นสามช่วงนะช่วงต้นของยุคกลางช่วง กลางของยุคกลางช่วงปลายของยุคกลาง บางท่านก็เรียกว่า ยุคต้นก็ไม่ผิดหรอกครับ นะเพราะว่าเราก็ ไม่ทราบแน่ชัดเพราะว่าท่านแบ่งเป็นสามยุคยุคต้นยุคกลางยุคปลายในแต่ละยุคก็แบ่งเป็นสามช่วง นะมีช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายอีก ก็ยังงงๆอยู่นะครับว่าใครเป็นคนจัดระบบจัดลำดับนี้ <laughs> ก็ยังมหาก็ไม่ทราบหรอกครับก็ศึกษาตามตำราฟังผู้รู้ นะผู้มีประสบการณ์ ผู้ผ่านการเวลามา ค่อนชีวิตของท่านในการศึกษาพระสมเด็จนี่เราก็เชื่อแหละนะ เราเห็นบุคลิกเห็นการพูดเห็น องค์พระสมเด็จ ที่เป็นจริงที่ท่านมีอยู่ครอบครองเนี่ย จริง เราก็เชื่อศรัทธา ตามหลักฐานที่ปรากฏนะเพราะไม่มีใครเกิดทันถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราก็ต้องอาศัยหลักฐานสิ่งเหล่านี้ มีมาแต่ครั้งเก่าก่อนให้เราเชื่อได้นะครับ อย่างองค์นี้ อ่ะเพื่อนๆต้องขออนุญาตออกตัวนะพ่อใหญ่มหาก็ไม่ใช่เซียนพระแล้วครับเป็นเพียงแค่ผู้ศึกษาครอบครอง พระสมเด็จตามที่ตัวเองคิดว่านี้ใช่แน่นะ พ่อใหญ่มหาเนี่ย ถ้าใครติดตามนะติดตามช่วงแรกๆนะ ปีที่แล้วที่พ่อใหญ่มหาเปิดคลิปทำช่องเป็นแอดมินช่องมหาส่องพระบ้านเนี่ย ผ่านการพิสูจน์มานะหักพระเนี่ยเจาะพระเนี่ยพิสูจน์พระเนี่ยเอาน้ำขมิ้นนะเพื่อนๆ แอบสาย hardcore เลยนะสายท่านกำนันเลยนะ ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อท่านนะท่านกำนันนะ บ้านท่านอยู่แถวพุทธมณฑลสายสีพ่อใหญ่มหาเคยไปเยี่ยมบ้านท่านนะท่านเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์นะ ท่านเป็นต้นตำรับของ น้ำมันหรือว่าน้ำขมิ้นนี่แหละครับ นะเพื่อนๆเอ่ยชื่อมาก็อ๋อกันนะ ถ้าไม่รู้ว่าท่านชื่ออะไรลอง search ดูนะครับเจ้าของต้นตำรับน้ำขมิ้นพิสูจน์พระนี่ขึ้นชื่อท่านขึ้นรูปท่านเลยนะ พ่อใหญ่มหาก็ ไป ไปเยี่ยมไปชมพิพิธภัณฑ์บ้านของท่านแล้วก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านท่านมีแขกเยอะนะพวกเราผู้ใหญ่ไปเยอะเราแค่ได้ทักทายพูดคุยกับท่านก็ถือว่า เป็นเป็นกัลยาณมิตรเป็นโชคลาภของ ของเหล่าปุถุชน คนที่พึงพอจะเรียนรู้ สิ่งเหล่านี้จากกัลยาณมิตรได้นะมันเห็นหน้าเห็นแววตาเห็นกริยาท่าทางเห็นบุคลิกลักษณะท่านเนี่ย บ่งบอกถึงความ ทรงภูมินะแล้วก็เมตตาแล้วก็รู้สึกว่าท่านนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะสุขุมคัมภีรภาพสิ่งเหล่านี้แหละครับเรามาประมวลเรามาเสริมเรามาพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ พระที่ท่านสะสมมาเนี่ยควรจะเป็นยังไง คำตอบอยู่ที่ตัวของเพื่อนสมาชิกเองนะ เชกเช่นเดียวกันกับพ่อใหญ่มหานะคำตอบก็มีอยู่แล้ว จึงไม่ลังเลที่จะพิสูจน์น้ำขมิ้น นะแต่ถ้าองค์ไหนออกมาออกมาเหลืองเราก็ไม่เล่นโลดดีใจกระโดดโลดเต้นนะ ถ้าองค์ไหนออกมาแดงเราก็ไม่เศร้าโศกเสียใจรำพึงรำพันมันมีหลายเหตุหลายปัจจัย มาบวกกับ คนยุคใหม่ เครื่องมือในยุค ห้าจี เนี่ย เขาพิสูจน์เขาเจาะเขาสแกนค่าหามวลสารแล้วก็สรุป เหมือนกันว่าไม่จำเป็นจะต้องขมิ้นนะไม่แน่เสมอไปนะเห็นไหมเพื่อนๆเริ่มแล้วเริ่มขัดแย้งในองค์ความรู้แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าของแท้ก็คือแท้นะจะออกมาแดงพ่อใหญ่มหาก็ไม่รู้สึกเศร้าโศกเสียใจถ้าหากว่า มวลสารความเก่าความเป็นธรรมชาติถึงนะ ดังนั้น เป็นเพียงทางหนึ่งที่ท่านชอบก็แล้วกัน นะ ที่ท่านหมายถึงว่าสมาชิกนะสมาชิกที่ฟังอยู่ท่านชอบ แบบไหนก็เอาไปตามนั้นแต่สำหรับพ่อใหญ่มหานี่ชอบทุกทาง นะ ที่มีการพิสูจน์ นะพระพุทธเจ้าเราเนี่ยท่าน ท่านออกทรงผนวดท่านก็ศึกษาจากสำนักของอาราลดาบสนี่จนจบสิ้นกระบวนความ จนไม่ใช่เป็นทางการบรรลุท่านก็มา มา มาศึกษากับท่านอุตกดาบสอีกจนบรรลุสิ้นกระบวนความก็ไม่เป็นทางการบรรลุ จนด้านได้มา รู้ทางของตัวท่านเอง จึงได้บรรลุธรรม เห็นไหมครับเพื่อนๆดังนั้นองค์เนี้ยองค์ที่เพื่อนๆเห็น องค์นี้แต่ว่าท่านเป็นเป็นพระใน ในยุคกลางช่วงต้นนะ บล็อกพิมพ์เนี้ยพ่อใหญ่มหาเคยลงนะ บล็อกพิมพ์ของหลวงศิษย์นะเนี่ยเราจะเห็นมีทั้ง ถ้าเป็นยุค ถ้าเป็น ยุคกลางช่วงต้นเนี่ยนะซุ้มระฆังเนี่ย จะไม่ชิดขอบนะเพื่อนๆแต่ถ้าหากว่าเป็น ช่วงกลางของยุคกลางอะนะ ช่วงกลางของยุคกลางบล็อกพิมพ์เนี่ยซุ้มระฆังเนี่ยท่านจะชิดขอบนี้เลยนะชิดขอบเนี่ย พอยมหาเคยลงให้ดูแล้วนะเปรียบเทียบให้ดูแล้วเพื่อนลอง ลองเข้าไป search ดูนะถ้าพูดอีกก็จะเป็นการซ้ำกันไปเคยเคยพูดไว้แล้วว่า ดูยังไงว่า องค์หลวงศิษย์เนี่ยมีมีสองแม่พิมพ์นะ แม่พิมพ์ที่มีด้านหลังอย่างเงี้ยหลัง หลัง หลังเสี้ยนไม้อะแต่ครูบาอาจารย์บางท่านเรียกว่าหลังหวีเสนียดนะ ชื่อก็แปลกๆกับหวีเสนียด แต่ก็เอาเอาเอาตามนั้นแหละครับครูบาอาจารย์ ท่านพาเรียกว่าหลังหวีเสนียดแต่ส่วนตัวพ่อใหญ่มหาเรียกว่าหลังเสี้ยนไม้นะเนี่ยหลังเสี้ยนไม้ มีมีสองสองแม่พิมพ์นะ แม่พิมพ์ที่เป็นหลังเรียบกับแม่พิมพ์ที่เป็นหลังเสี้ยนไม้นี่ของ องค์หลวงศิษย์นะเนี่ย เนื้ออย่างเงี้ยพ่อใหญ่มหาพิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้นมาแล้วนะเพื่อนๆองค์เนี้ย แบบนี้เลยพิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้นมาแล้วเหลืองนะครับเหลือง ให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าเหลืองยังไง อันนี้เป็นเป็นเรื่องจริงนะเพื่อนๆแต่ว่า ก็อยู่ที่ความ เรียกว่าเพื่อนๆเชื่อศรัทธาแบบนั้นก็แบบนั้นแหละครับพ่อใหญ่มหาเนี่ยก็พูดอยู่เสมอว่าเป็นการคิดเห็นส่วนตัวนะ ไม่ได้ บังคับหรือไม่ได้ชี้แนะนะเพื่อนๆเราชอบยังไงก็ศึกษาตามนั้นอย่างพ่อใหญ่มหาเนี่ย สาย hardcore ก็บอกแล้วข้างต้นก็จะพิสูจน์ทุกอย่าง นะ องค์นี้เราเห็น หลังหวีเสนียดถูกต้องไหมครับแล้วก็มาดูว่าดูด้านข้างท่านนะ ดูดูด้านข้างให้เพื่อนๆได้เห็นนะ ดูด้านข้าง ประมาณนี้นะด้านข้าง อันนี้ อันนี้แท้แน่นอนนะเพื่อนๆให้ให้ครูบาอาจารย์หลายท่านดูแล้วนี่ผ่านเลยนะองค์เนี้ยดูสิครับ เป็นพระในยุคกลางก็ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบปีนะวัตถุโบราณหนึ่งชิ้นนะนะ อายุเท่านี้เนี่ยเพื่อนๆดู บางท่านก็เรียกว่าองค์น้ำหมากนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ย ดูพระพักเนี่ยเป็นผลมะตูมเลยนะ เนี่ยพระพักเป็นผลมะตูม ถ้าใครมีบล็อกพิมพ์ขององค์หลวงสิทธิ์นะองค์หลวงสิทธิ์แล้วก็มี ที่ เหมือนพ่อใหญ่มหานำเสนออยู่เนี่ย ท่านท่านเก็บรักษาไว้เลยนะขมิ้นขมิ้นลงเนี่ยไม่ไม่แดงนะเพื่อนๆจะด้วยเหตุอันใดก็ตามอ่ะ ก็เป็นทางหนึ่งที่พิสูจน์ได้ว่าเมื่อเมื่อไม่แดงนี่ก็ พ่อใหญ่มหาเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แล้วแล้วแต่ว่าท่านสายไหนนะ แต่พ่อใหญ่มหาในสาย hardcore นะสายทุกอย่าง จนเพื่อนสมาชิกไปดูคลิปพ่อใหญ่มหาย้อนหลังเนี่ยบอกว่าหักทำไมเสียดายพระ ท่านท่านไปดูได้นะพ่อใหญ่มหาเอาแม่เหล็กมาดูดให้เห็นเลยลง ลงทำคลิปให้ดูเลยนะ ช่วงต้นๆนะ แล้วก็เอาขมิ้นมาเจาะเอาขมิ้นลงผ่านกล้องให้เห็นกันจะๆเลย ทำไว้หลายคลิปแล้วนะไอ้เรื่องเอาน้ำขมิ้นลงลงพระสมเด็จเนี่ย ท่านท่านไป search ไปดูย้อนหลังได้นะอย่างองค์เนี้ย หลายท่านก็บอกว่าเนี่ยแท้แน่นอนนะ เพราะว่าดูลักษณะ รูปทรงความเป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆดูที่บอกว่าเอาขมิ้นลงองค์เนี้ยเทียบเคียงได้นะเพื่อนๆอย่างองค์นี้นะที่พ่อใหญ่มหาเอาขมิ้นลง สององค์เนี้ยนะ องค์นี้ก็เป็นองค์ของหลวงสิทธิ์นะ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับปูนเปลือกหอยนะ แตกลายสังคโลก เลือนลางนะเพื่อนๆนี่ พ่อใหญ่มหาก็เอาขมิ้นลงนะเนี่ยดูดูด้านหลังนะ ดูด้านหลัง เพื่อนๆดูนะครับให้ดู ตรง ท่านก็จะประมาณนี้เพื่อนๆนะ เนี่ย ขมิ้นลงเคยเอาขมิ้นลงก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะ ไม่ ไม่เหลืองไม่แดงก็ให้เห็น นะ อย่างนี้เราก็พอจะ รู้แล้วก็ศึกษาพอเป็น แนวทางได้นะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆก็ลองถ้ามีก็ ไปทำดูนะครับ แต่ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ มีพระหลายๆองค์ค่อยทำนะถ้ามีองค์สององค์ก็ไม่ต้องพ่อใหญ่มหาก็ไม่แนะนำให้ทำนะนี่ก็ประมาณนี้นะ ก็อาจจะเห็นชัดบ้างไม่เห็นชัดบ้าง ดูเนื้อนะดูเนื้อท่านนะครับ เนื้อ ด้านในนะ ก็ลองลองพิสูจน์ดูนะครับว่าจริงเท็จประการใดแล้วก็ อยู่ที่องค์ความรู้ของเรานะเพื่อนๆเนี่ย ดูดู ปูนเปลือกหอยอันนี้เป็นปูนเปลือกหอยสุกนะเพื่อนๆ แล้วก็ศึกษาดูลักษณะ รูปทรงแม่พิมพ์เนี่ยคราบน้ำมันตังอิ้ว ซุ้มระฆัง นะครับ ดูด้านข้าง ดูด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ องค์นี้เป็นองค์องค์หลวงศิษย์นะที่พ่อใหญ่มหาเอาขมิ้นลงนะ เอาขมิ้นลงก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ จะออกมาแดงหรือเหลืองเราก็ไม่ไม่ ไม่ดีอกดีใจหรอกครับเพราะว่าก็เป็นทางพิสูจน์อย่างหนึ่ง เพื่อนสมาชิกชอบแบบไหนก็พิสูจน์ตามนั้นนะ อันนี้คือองค์องค์ที่พิสูจน์นะแต่องค์นี้นะเพื่อนๆองค์นี้ แม่พิมพ์เดียวกันบล็อกพิมพ์เดียวกันนะเนื้อหาแบบเดียวกัน เห็นไหมเพื่อนๆนี่เราเราดูอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เราเห็นองค์นี้เราเห็นเม็ดพระธาตุนะเพื่อนๆนี่เม็ดพระธาตุ อยู่ในองค์พระนะครับนี่เห็นไหมครับเม็ดพระธาตุนะครับนี่ องค์นี้พระยามาก็ พิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้นออกมาแบบนี้นะ ทีนี้เรามาดูเต็มองค์นะอันนี้องค์ องค์ปฐมบท ถ้าใครมีบล็อกพิมพ์ขององค์หลวงศิษย์หลังวิเสนียดนี่เก็บไว้เลยนะแท้แน่นอนนะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่แน่ใจลองเอาขมิ้นลงนะ เหลืองแน่นอนนะไม่ไม่แดง แต่บางท่านก็แย้งนะแย้งว่ายังไม่มีข้อสรุปก็ตามนั้นนะครับยังไม่มีข้อสรุปท่านจะเชื่อ ท่านก็ลองไปพิสูจน์ดูท่านไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรล่ะครับก็ก็ไม่ได้บังคับแต่เพียงว่า ครูบาอาจารย์คนเก่าคนก่อนเขามีทางแห่งการพิสูจน์นะถ้าเป็นหนทางแห่งการบรรลุธรรมนั้นก็ทำทำตาม ถ้าพิสูจน์ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะของแท้ ก็มีหลายเหตุหลายปัจจัยนะครับที่จะทำให้พระ ออกมาแดงหรือเหลืองอันนี้เป็นเรื่องจริงนะตามหลักวิทยาศาสตร์ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาเป็นความชอบส่วนตัวนี่เพื่อนๆดูองค์นี้นะ นี่เราจะเห็นเส้น พุทธคุณใช่ไหมครับนี่ เส้นผงพุทธคุณ แล้วก็นี่เม็ดพระธาตุนะ เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยพ่อใหญ่มหาจะรวบรวมนะจะรวบรวม องค์ที่พ่อใหญ่มหาเนี่ยเอา น้ำขมิ้นลงแล้วเป็นยังไงให้เพื่อนๆได้ดู นะ แล้วก็มาวิเคราะห์ด้วยกันว่า สิ่งที่พ่อใหญ่มหาพูดมาเนี่ยท่านท่านพอจะเชื่อ ได้หรือว่า เป็นหนทางแห่งการปฏิบัติสำหรับของเราได้นะ พ่อใหญ่มหาบอกแล้วนะครับทุกคลิปว่าพ่อใหญ่มหาไม่ใช่เซียนพระนะแล้วก็ไม่ใช่คนขายพระด้วยนะไม่ใช่เป็นคนปล่อยพระเช่าด้วยนะ เป็นคนเพียงแค่ว่า นำพระสมเด็จมา ศึกษาส่องแล้วก็ สะสมเท่านั้นเองนะเพื่อนๆเราดูองค์นี้เป็นไงนี่คือด้าน ด้านข้างนะ นี่คือองค์ต้นแบบองค์ครูของพ่อใหญ่มหาเลยนะ นี่เห็นไหมครับนี่ เราดูเม็ดเม็ดแดงนะเพื่อนๆนี่ เม็ดแดงหรือว่าเศษอิฐผสมก่อกำแพงนะเห็นไหมครับนี่ งดงามสวยงามนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ดูความงามของท่านเป็นไงครับในคลาสสิกไหมครับ สุขุม คัมภีรภาพดูพระอุระสิครับนี่ ไหลโตทั้งสองข้างนะครับ ไหลด้าน ซอกรักแร้ด้านขวามือเราซ้ายของพระนายกสูงขึ้นเห็นไหมครับ ดูงดงามเป็นธรรมชาติทีเดียว เพื่อนๆท่านใดมีบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์หลัง หลังเสี้ยนไม้นี่หลังหวีเสนียดเนี่ย เจ็บเลยนะครับถ้าท่านยังลังเลก็ลองพิสูจน์ตามที่พ่อมหาแนะนำดูนะ เพื่อการที่จะบรรลุธรรมมีดวงตาเห็นธรรมนะ เราจะได้เห็นความจริงจริงแท้ที่องค์พระนะ ไม่ใช่จริงแท้ที่ปากของใครนะเพื่อนๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ